สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธล่ะครับวันพุธที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับกดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ วันนี้เป็นวันพุธ ที่ยี่สิบเก้าครับครับมีแนวทางครับเอามาฝาก เอฟ ซี ครับ เป็นแนวทางของลาวพัฒนาด้วยครับเด้อครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าล่ะครับ ครับชุดนี้เป็นของปู่ขุนครับ สำหรับมื้อนี้ปู่ขุนก็ส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้วของปู่ขุนครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับก็ เข้าเต็มๆแหละครับของเพิ่นครับ เข้าตัวเจาะพร้อมครับ แต่ว่าเป็นตัวกลับครับเออเป็นตัวกลับครับ ตัวเจาะเนี่ยตัวกลมของเพิ่นครับ สำหรับงวดที่แล้วปู่ให้บนล่างครับเลขวินของปู่ ก็เลขวินของปู่ก็มีหนึ่งสองสี่สาม หกเก้านะครับสองหนึ่งสองสี่สามหกเก้า สองกับสี่ก็มาเนาะครับเนาะครับ ครับสอง สองกับสี่ก็กอดข้อกันมาแล้วครับสองกับสี่ ครับเลขที่ออกกับแปดห้าสองสี่ครับตัวนี้ครับเป็นแปดห้าครับ เลขล่างก็เป็นแปดห้าเนาะครับเนาะครับ สองสี่ก็มาครับ สำหรับตัวรูดครับรูดสี่กับสองครับ ขอโทษขออภัยครับ รูดสี่กับสองครับกลมเด่นสี่ ครับ ขามาทั้งสองแหละครับเข้าทั้งสองทั้งสี่แหละครับเพราะว่าเลขมาตัวเดียวเนาะครับเนาะครับ กาจับคู่กับหนึ่งเก้าสี่สองสี่สองตัวกลมครับสี่เก้า หกหนึ่งหกสาม หกเก้าครับ สำหรับเลขสามตัวกับแปดสี่สอง อ๋อมันมากันอยู่นี่นะครับเนาะมันเป็นห้า สี่ห้าสองสี่ ก็เกือบแตกสามตัวหมดแล้วครับของปูนะครับ เกือบแตกสามตัว งามครับสำหรับตัวเลขครับตัวนี้ครับ แปดมาครับแปดแปดก็มี ครับ ก็เลข ก็ใกล้เคียงตัวเดียวนี่แหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลของเบิ่นก็สี่ตัวก็ หลุดเนาะครับเนาะครับ เข้าเต็มๆแล้วครับสำหรับปู่ขุนเนาะครับเนาะครับผู้ใดก็สิได้ติดตามเบิ่งครับ ในช่องทางทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ก็ได้นำเสนอครับเป็นอาทิตย์ เป็นวันจันทร์แล้วครับ วันจันทร์ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขงามๆครับ ครับสำหรับตัวเลขเพิ่นก็ ให้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นนะครับเด้อครับ เป็นลาวพัฒนาล่ะครับสำหรับผู้มักครับ ผู้คัดกับพานครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนานครับ สำหรับ ผู้ได้ชอบในตัวเลขครับเป็นลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาครับ เป็นของปู่ขุนนะครับเด้อครับปู่ขุน ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับประจำวันที่ยี่สิบเก้า เศร้าเก้ามกราละครับมกราคมครับ หกแปดนะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขของปู ปูบนรางครับเลขวินครับเลขวิน เลขวินบนรางของปู เลขวินบนรางของปูให้ไปที่สาม สี่ ห้า เจ็ดแปดเก้าสามสี่ห้าเจ็ด เจ็ดแปด เก้า มีหกตัวครับสำหรับเลขวินของปูสามสี่ห้าหกเจ็ด หกบ่มีครับหกบ่มี เจ็ดแปดเก้าครับ เอาสำหรับตัวรูดครับ ชุดนี้เอาไปหมานครับเอาไปหมาน เก้า รูดไปเก้ากับสี่ครับ เก้ากับสี่ เก้ากับสี่จับคู่ครับปูจับคู่มาให้หกคู่ ปูจับคู่มาให้หกคู่ครับ มีสามห้า สามห้าเลขจับคู่นะครับปูจับมาให้สามแปด อันนี้ของปูขุน สี่แปด สามห้าสามแปดสี่แปด เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ เก้าสี่ตัวสุดท้าย ครับเก้าสี่ครับ เอา หกคู่ครับเพิ่นให้มาหกคู่ครับ ตัวเลขงามๆครับ สามตัวปูให้มาสามหางครับ สามตัวเอาสามตัวไปจับเบิ้งนะครับเด้อครับสามตัวนี่ผู้ใดมักก็จังจัดครับขัดกับผ่านสามตัวกับสี่ตัวครับ มีห้า สาม แปด แล้วก็เจ็ดเป็นห้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสี่ แปดสามห้า แปดสามห้า ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ เอาแถมสี่ตัวไปน้ำครับ สี่ตัวนี่ก็มักกะจัดคัดกะพานแล้วครับ สี่ แปด สาม แปด แล้วก็ หก เจ็ด เก้า สี่หกเจ็ดเก้าสี่ครับ สวยๆงามๆเด้อครับเด้อครับเอามาตอนมาฝากตัวเลขครับ เป็นของปู่ขุนพารวยล่ะครับ มีให้เบิ่งเป็นประจำล่ะครับทางช่องครับ จันทร์พุธศุกร์ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ครับ ด่วนๆเลยครับฝ่าวๆเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับมาเบิ่งตัวกลมที่นี่ครับ เลขวินเพิ่นก็อย่าถิ่มอย่าปานะครับเด้อครับเบิ่งหันกับเขาสามตัวสี่ตัวอยู่ สำหรับ วิ่งลูดปูกลมเด่นไปที่เก้าครับเด่นไปที่เก้า ครับ เก้าสี่กลมเด่นครับกลมเด่นเก้าสี่ เก้าสี่กลมเด่น สามตัว พวกนี้ล่องหมดครับนี่ครับ ล่องไว้นะครับเด้อครับ ขยะถิ่มยาปลาตัวล่องสี่แปดแปดสี่ สามตัวกลมเด่นไปที่ นี่ครับ มีล่องไว้ครับ เอา นี่เป็นตัวเลขของ ปู่ขุนครับเป็นลาวพัฒนาครับประจำวันที่ เอางามๆนะครับเนาะครับเอาโทษที่ครับ ในห้องมันซึม ครับเอา แคปหน้าจอไว้ครับสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งครับ ครับนี่เป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับของปู่ขุนครับ ทางส่องเสียงยาพาเลาะได้ครับเด้อครับ ครับสำหรับบนล่างของปู่กับสามสี่ ห้าเจ็ด แปดเก้าครับอันนี้เป็นเลขวินครับเอาไปจับวินนะครับเด้อครับ ปูรูดไปที่เก้าละครับอ่ามีเก้าเท่าไรก็ทุ่มใส่เลยครับเก้ากับสี่ละครับ สี่นี่เป็นตัวร่องครับ แคปหน้าจอแล้วเนาะครับเนาะครับ สวยๆงามๆเลยครับเด้อครับเอามาตอนมาฝากครับ สำหรับผู้มัก ในตัวเลขลาวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องกาสีขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆเฮงๆปังๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ